สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play A Lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม เอ็น เอฟ ที ที่ชื่อว่า Titan Hunter ครับ ซึ่งวันนี้เขาจะมีกิจกรรมในการขายเหรียญของเขาที่ชื่อว่า Tita ครับ ค่ำคืนวันนี้นะ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าอะไรบ้างที่อัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมนี้ แล้วมีสิ่งอะไรที่ควรจะต้องระวังบ้างครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Titan Hunter เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Play A Lot แล้วกลุ่ม Facebook Play A Lot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม เอ็น เอฟ ที เนาะ และทางช่อง Play A Lot มีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครสนใจคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม การเรียนรู้เกี่ยวกับเกม เอ็น เอฟ ที รวมไปถึงแชทพูดคุยในกลุ่มด้วยนะ ก็สามารถดูได้ในคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดระบบสมาชิกครับ Titan Hunter ครับ หลังจากที่คุณอาร์เธอร์วูหรือว่าทางทีมผู้พัฒนามาให้สัมภาษณ์กับทางช่อง Play A Lot นะครับ มารีวิวกันอีกทีกับตัวเกมแล้วกันเนาะ Titan Hunter เป็นเกมที่คุณสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้ครับ ทั้งโหมดการเล่นคนเดียว แล้วก็สามารถ cooperate กับเพื่อนของคุณได้ แต่ถ้าคุณสามารถเล่นฟรี หมายความว่าเหรียญที่คุณจะได้รับเป็นเหรียญแบบ in-game currency ครับ ถ้าคุณอยากจะเอาเหรียญต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาในระบบชีวิตจริง เอาไปขายนั่นแหละฮะ คุณจะต้องใช้เหรียญ Tita ที่เขาจะขายในคืนนี้ครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจะเอาของมันออกมา เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะเป็นลักษณะของ play to earn คุณต้อง invest to earn ด้วยนะ ซึ่งเหรียญในค่ำคืนนี้ครับ จะขายทั้งทาง Pancake Swap Gate ดอท ไอ โอ แล้วก็ เม็กซ์ ด้วย เวลาแตกต่างกันอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ เริ่มต้น Pancake Swap กับ Gate ดอท ไอ โอ เวลา สามทุ่มนะ แต่ เม็กซ์ สามทุ่มครึ่งนะครับ ใครที่จะเข้าไปมี address ประกาศแล้วนะ ประกาศแล้วนะครับว่า address ของเหรียญ Tita คืออะไรบ้าง ก็สิ่งที่ผมจะแนะนำก่อนอันดับแรกครับ คุณเข้ามาทาง Twitter ของ Titan Hunter เองนะ เพื่อมาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะเขามีการแจ้งเตือน Scam Alert เรียบร้อยครับ ใครที่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Telegram บางทีอาจจะโดนทักไปส่วนตัวนะครับ ว่าขายเรียบร้อยแล้ว Tita ผมบอกเลยว่ายังไม่ขายนะครับ ยังไม่ขายนะ แล้วก็มีการหลอกไปถึงสิทธิ์ whitelist ด้วย ซึ่งจะให้คุณไปลงทะเบียนเพื่อรอขาย เพราะฉะนั้นครับ แจ้งเตือนกันก่อนเลย คุณเข้ามาทางกลุ่มหลักของเขา ไม่ว่าจะเป็นทาง Telegram หรือทาง Twitter ก็ได้ครับ มาดูเนาะ เพราะว่า Twitter ของ Titan Hunter เองตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน คนครับ เกือบแสนคนแล้วนะ ก็เข้ามามาหาข้อมูลทางนี้ได้นะครับ เพื่อป้องกันการโดนหลอกล่ะ เจ้าเหรียญ Tita ครับ หลังจาก list ไปแล้วมาดูข้อมูลกับเจ้าเหรียญ Tita อีกทีหนึ่งนะ ว่าใช้ทำอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือใช้ในการแข่งขันลง rank ต่างๆล่ะ การซื้อของ เอ็น เอฟ ที Item หรือว่า Character Trading นะครับ รวมไปถึงการมิ้นตัวอุปกรณ์ที่เป็น In-Game Currency หรือเหรียญจากตัวเกมด้วยครับ เหรียญเขาจะมี สาม สกุลเนาะ Tita T-Coin และก็เหรียญ Coin นะครับ ข้อมูลสรุปจากตัวเว็บไซต์ของ Altcoin Alert นะครับ ทางกลุ่ม Twitter Altcoin Alert นะ โทเค็นครับจะเปิดราคา Public ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ยู เอส ดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นราคาเดียวกับ Private Sale เลยนะ ราคาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีความต่างของราคากันมากนะครับ และ partner เขาค่อนข้างเยอะนะ ทางฝั่งขวามือของจอนะครับ ก็เรียกว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจับตามองละว่าตัวเกมจะเป็นยังไงครับ มาดู Moon Sheet ของตัวเกมบ้างครับ หรือ Growth Sheet นะครับ ราคาที่เริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง Market Cap ของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ครับ ถ้าเกิดเขาราคาโตขึ้นไปไปเทียบเท่าไหร่ ผมจะพามายกตัวอย่างกับเจ้าวานากะฟาร์มแล้วกันนะ เจ้าเหรียญวานาครับของวานากะฟาร์มปัจจุบันราคาวานาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ยู เอส ดอลลาร์ครับ Market Cap ของเขาอยู่ปัจจุบัน สามสิบสี่ ล้านนะครับ ถ้าเกิดว่าทางตัวของ Titan Hunter โตขึ้นมาเทียบเท่ากับวานากะณปัจจุบันนะ ไม่เทียบเท่ากับตอนที่เขาเหรียญพุ่งไปเนาะ ราคาของเหรียญไทต้าหรือของ Titan Hunter จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่าคุณจะเข้าซื้อราคาไหน แล้วก็เตรียมใจสำหรับการ dump ราคาด้วยนะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่เข้าไปซื้อรวมไปถึงการเทขายด้วยครับสำหรับใครที่เล่นเกมย้ำกันอีกทีตัวนี้สามารถเล่นฟรีได้นะครับ เล่นฟรีได้นะแต่ถ้าคุณจะไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าไอเทมต่างๆ คุณอาจจะต้องมีเจ้าเหรียญไทต้าติดมือไปด้วยครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีสามารถเล่นเกมได้หาเป็น in-game currency แล้วไปซื้ออุปกรณ์ ทีหลังก็ได้ครับ ตัวเกมคาดว่าน่าจะเกิดเปิดในช่วงปลายปีนี้นะ ก็ย้ำเตือนอีกทีระวัง scam นะครับ แล้วก็ความผันผวนของราคาณช่วงแรกที่ทำการซื้อขายครับน่าจะต้องสวิงสูงล่ะ ใครที่สนใจอย่างผมเนี่ยผมก็จะรอให้ราคามันตกมาก่อนเนาะแล้วผมก็จะมีเป้าคร่าวๆในการเข้าซื้อครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับค่ำคืนนี้ครับ Titan Hunter กับเหรียญไทต้าของเขาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ